โอ้โห ตอไม้ไผ่ผุผุ ดูสิว่าน้าเล็กจะใช้ทำอะไรนะ นี่ฮะ ตอไม้ไผ่ที่ เขาทิ้งนะน้าเล็กก็มองว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นที่เกาะสำหรับ ไม้เลื้อยนะอย่างตระกูลเงินไหลมาเนี่ย แล้วก็ถังเก่าๆผุๆเนี่ยนะ เอามาใส่รวมกันโอ้โหมัน กลายเป็นพวกเดียวกันเลยเนี่ยนะ เดี๋ยวค่อยดูว่าน้าเล็กจะใช้ปลูกอะไร
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ดูแนวคิดของน้าเล็กนะต้องมีแนวคิดด้วยเพราะถ้าเกิดว่าเรา ไม่มีแนวคิดมันก็จะ ทำแบบเรื่อยเปื่อยนะไร้ทิศทาง น้าเล็กเอามาใส่กับถังนะถังเก่าถังแตกถังผุเนี่ย จะให้น้ำขังอยู่ น้ำช่วยให้มัน ตั้งได้อยู่ตรงนะ น้ำช่วยบางส่วน และข้างบนเนี่ยก็มีพวก ลูกมะพร้าวกาบมะพร้าวเดี๋ยวเราก็จะใส่ลงไปนะ อันนี้เป็นไม้ผุที่ปลวกชอบนะแต่ว่าถ้าเราทำให้น้ำขังคิดว่าปลวกคงไม่มาอยู่นะคงไม่ชอบ นะ แล้วที่น้ำขังอยู่เนี่ย ไม้ที่เราจะเอามาปลูกก็คือเงินไหลมาเนี่ย มันก็ชอบเหมือนกันชอบน้ำเหมือนกัน นะชอบความชื้นความแฉะเหมือนกัน เพราะฉะนั้น น่าจะเข้ากันได้นะ นี่แหละก็เป็นแนวคิดของน้าเล็กอ่ะเดี๋ยวคอยดูว่าเราจะเอามาประกอบกันยังไง มาดูแล้วหลังจากน้าเล็กปลูกเสร็จนี่ฮะ ตอไม้ไผ่ ที่มันผุๆนะที่ไร้ค่าที่เขาเอาทิ้งแล้ว แต่ว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับไม้เลื้อยเนี่ย ตระกูลเงินไหลมานะ น้าเล็กก็ใส่แล้วก็อัดไม่ว่าจะเป็นดินไม่ว่าจะเป็นเศษไม้นะใส่ลงไป แหมก็ทำให้ ลำต้นนี่ถือว่าเนี่ยตัวนี้เป็นหลักที่มั่นคงขึ้น แล้วเมื่อเรา รดน้ำไปน้ำก็จะไปขังอยู่ข้างล่าง นะ อย่างน้อยก็สักครึ่งถังนะ ก็ทำให้ ขังนี้ถังนี้หนักขึ้นแล้วก็แข็งแรงแล้วก็จะไม่ล้ม แล้วรากของเงินไหลมา ลงไปในน้ำ โอ้โห เขาชอบฮะชอบเลย นี่แหละฮะนะ ปลูกไม้ จะปลูกอะไรนะก็ต้องมีหลักการคิดมีแนวคิดด้วยนะ ไอเดียเก๋ๆกับน้าเล็กอย่างนี้แหละฮะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็รดน้ำกันหน่อยนะ รดตั้งแต่ยอดลงมาเลยให้มีความชุ่มชื้นเลยนะอ่ะ นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะงามงามงามนะจ๊ะเจริญรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองนะ นี่ครับไม้มงคลนะ ปลูกแบบนี้แหละนะสไตล์น้าเล็กอ่ะ นี่เดี๋ยวคอยอัปเดตกันต่อไปฮะว่าจะงามแค่ไหนนะน้าเล็กใส่เข้าไปสามยอดนะ นะ รับรองว่าเด็ดเลยนะ แล้วน้าเล็กก็หามุมให้เขาได้นะ มุมนี้ก็ถือว่าโดนแสงยามเช้านิดหน่อย นะเป็นมุมที่แบบร่มรำไรนะ รอให้เขาฟื้นตัวก่อนนะ เนี่ยวางบนที่ตั้ง นะเตาแก๊สเนี่ยนะ สวยๆงามๆรอเขาฟื้นตัวแล้วจะสวยกว่านี้นะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะน้าเล็กก็ เก็บ อ่าเดี๋ยวว่าไอเดียสร้างสรรค์ในการ ปลูกต้นไม้ของเรานะการที่จะปลูกไม้แต่ละชนิดมันก็ต้องมีแนวคิดมีไอเดียเก๋ๆมาด้วยนะถึงจะ ปลูกได้นะ แล้วก็ใช้วัสดุที่ แบบว่า หาได้ตามท้องถิ่นหรือว่าตามแต่ละที่อะไรก็ได้นะ นี่แหละ ไอเดียเก๋ๆจากน้าเล็กครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัยชาแนลสวัสดีครับ